Stop Loss หยุดหลงทางในตลาดหุ้นช่วงที่สองนะคะ เราคงยังอยู่ในรายการกับคุณนิพนธ์สุวรรณประสิทธิ์นะคะ กรรมการผู้จัดการสายงาน คิว ไอ คิว พี จากบริษัทหลักทรัพย์ไอร่านะคะ คุณนิพนธ์คะ ดูภาพจากกราฟแล้วตอนนี้เซ็ตเด็กไทยนาทีนี้บวกขึ้นมาแล้วประมาณ ห้า จุดนะคะ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบห้า จุดนะคะ ดูสัญญาณเชิงเทคนิคแล้วไปต่อใช่ไหมคะ
สัญญาณมาตั้งแต่ก่อนสงกรานต์นะครับตลาดยังไม่มีสัญญาณเชิงลบ
ค่ะ ยังไม่มีเชิงลบนะคะ
นะฮะเป็นการปรับฐานนะครับ
ค่ะ
แต่ให้เข้าใจว่าการขึ้นครั้งนี้เป็นการขึ้นครั้งสุดท้ายก่อนปรับฐานใหญ่
โอ้โห
นะครับ โดยอาจจะมี
ค่ะ
มีแนวต้านสำคัญที่ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ
หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ จะเป็นแนวต้าน
พันสี่ร้อยยี่สิบ
ใหญ่ๆอ๋อ
หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบแปด หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ อะไรก็ได้
ค่ะ
แต่ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ เนี่ยสำคัญนะฮะ
เป็นรอบสุดท้ายก่อนจะปรับฐานใหญ่ใช่ไหมคะ
ปรับฐานใหญ่ฮะ ปรับฐานใหญ่ก็ไม่ควรจะหลุด หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ
หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ นะคะก็
ใช่ฮะ
ก็ ก็ไม่ลึกเท่าไหร่นะคะ
อ่ามันบอกว่าถ้าไม่หลุด
ถ้าไม่หลุด
ถ้าไม่หลุดเนี่ยคือตลาดจะเป็นขาขึ้นละ
ค่ะ
นะครับหมายถึงว่าจะขึ้นพฤษภาเราเราคาดว่าพฤษภาเราเราคาดว่าหุ้นรอบนี้ขึ้นถึงเดือนเดือนมิถุนา
เดือนมิถุนาเลยใช่ไหมคะโอ้โห
ใช่ อันนี้เราคาดนะครับ
ดูจาก ค่ะ
เดี๋ยวบอกว่าเราคาดการคาดมันมีผิดกับถูกนะฮะแต่เวลาดูแล้วก็ติดตามดูไปเรามาดูแล้วกันนะครับ
ค่ะ
ระยะสั้นนะครับ
ค่ะเป็นยังไงคะดูสัญญาณจากกราฟ
เราจะเห็นสัญญาณวันนี้เป็นเป็นเป็นส่วนใหญ่เป็นเป็นบวกทั้งหมด
ค่ะ
นะครับ สัญญาณพวกนี้สัญญาณทาง indicator เป็นบวกนะครับ แท่งเทียนเป็นแท่งเขียวนะครับ แต่สัญญาณที่เราบอกแล้วว่ามันต้องดูถึงเย็นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
คราวนี้ถ้าสมมติว่าถึงเย็นแล้วหุ้นลงมาปิดข้างล่างเป็นยังไง ไม่เป็นไรก็เรียก
ค่ะ ค่ะ
invert hammer เป็นท่าขึ้นต่อ เพราะฉะนั้นถ้าวันนี้เซ็ตเปิดแบบนี้แล้วเนี่ยก็แสดงว่าเราบอกเลยว่าพรุ่งนี้ก็ขึ้นต่ออีก
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
คืออันนี้เป็นสัญญาณที่เราดูในภาพเชิงเป็นรายวัน
ใช่ สั้นๆเลยอ่ารายวันเลย
รายวันใช่ไหมคะ ก็คือ
ถ้าถ้าคือพอตลาดเปิดเรารู้แล้ว
ค่ะ
เปิดมาสักครึ่งชั่วโมงเรารู้แล้วว่าพรุ่งนี้เป็นไงเราก็จะรู้แล้ว
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
แต่ไม่ได้บอกว่ามันจะต้องขึ้นไปปิดพันสี่นะ มันยังไม่บอกนะครับ
ค่ะ
มันบอกว่ายังไงเนี่ย ถึงแม้วันนี้มันจะลงมาข้างล่างนะครับคือมันอาจจะลงไปปิด
ค่ะ
พันสามร้อยเก้าสิบ เนี่ย มันบอกว่าตลาดพรุ่งนี้มันก็ขึ้นใหม่
อืม
นะครับ
ค่ะ
คือตลาดเวลามันปรับฐานใช่ไหมคำว่าปรับฐานคือมันไม่ได้ทำนิวไฮเนี่ย มันจะมีเล่นไปตามกระแสของข่าวที่มากระทบ
ค่ะ
นะครับ แสดงว่าตอนนี้ไม่มีข่าวอะไรมากระทบมัน
ค่ะ
นะครับ เพราะนี้เรามาดูระยะกลางนะครับ สัญญาณระยะกลางเนี่ยเป็นบวกนะครับ อ่าโดยโดยสัปดาห์สัปดาห์นี้นะครับ สัปดาห์นี้ก็คือถ้าบวกต่อไปเนี่ย indicator ตัวที่เร็วสุดของมันก็ยังบอกว่ามันยังขึ้นต่ออยู่
ค่ะ
ระยะกลางเรียก weekly chart เนี่ยนะครับ มันก็ส่งต่อไปอีกสัก
ค่ะ
สองถึงสาม สัปดาห์
สองสามสัปดาห์
ก็ว่ายังยังขึ้นต่ออยู่นะครับ
ค่ะ
แต่การขึ้นเนี่ยด้วย volume ปริมาณซื้อขายที่น้อยนะครับ
ค่ะ
ก็คืออ่อนแอ เพราะฉะนั้นเรา
อาจจะไปได้ไม่ไกลแบบนั้นหรือเปล่าคะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะมันจะมากำหนดถึงกลยุทธ์ว่าเราจะทำอะไรยังไง
ค่ะ
นะครับ
ทีนี้เองถ้าถ้าดูภาพของเอ่อสัญญาณของ ตัวกราฟนะคะส่วนใหญ่คุณนิพนธ์ให้น้ำหนักกับเครื่องมือตัวไหนมากที่สุดอะคะ
ครับ เราเราให้ ผสมกันหมดเลย
ผสมกัน
คือคือเครื่องมือเนี่ยเราไม่ใช่ว่าเราให้น้ำหนักเครื่องมือที่เราเอามาใช้ทั้งหมดเนี่ยมันสอดคล้องกัน
ค่ะ ค่ะ
นะครับมันสอดคล้องกันมันขัดแย้งกัน
ค่ะ
เราจะดูแล้วระยะสุดท้ายก็คือที่เราบอกว่าระยะเดือนเลยเนี่ย
ค่ะ
มันบอกว่านะครับ แมคคนิสติกนะครับเดือนนี้ก็เปิดมาดีแล้วนะครับ
ค่ะ
ไม่มีปัญหาสำหรับเดือนนี้นะครับมันบอกว่าเดือนหน้าเนี่ยมันยังขึ้นต่อได้อยู่นะมันบอกยาวเลย
ค่ะ ค่ะ
นะครับแต่พอพอมาที่หุ้นแล้วเนี่ย กับกลยุทธ์มันจะเป็นคนละเรื่องเลยกลุ่มธนาคารพาณิชย์เนี่ยเป็นกลุ่มที่ยังขึ้นอยู่นะครับ
ค่ะ กลุ่มธนาคารน่าจะยังขึ้นอยู่แต่จะขึ้นได้ไกลไหมคะ
ขึ้นอยู่แต่ไม่ซื้อแต่ไม่ซื้อ
แต่ไม่ซื้อแล้วคนมีอยู่ต้องขายไหมคะต้องขายในบริเวณที่เซ็ตขึ้นไปอย่างนั้นเหรอคะ
นะครับ ใช่ใช่ เพราะว่า สัญญาณแรกของกลุ่มธนาคารพาณิชย์เนี่ยนะครับ
ค่ะ
สัญญาณตัวที่สองเนี่ยเราเห็นไหมครับเนี่ยตรงนี้ที่ผมชี้เนี่ย
เริ่มตัดลงแล้ว
มันเริ่มตัดลง
อันนี้คือเป็นภาพระยะ
ใช่
day ก็คือระยะรายวันใช่ไหมคะค่ะ
ใช่ใช่ระยะกลางก็ยังดูดีอยู่นะครับแต่มันบอกว่าคุณไม่ต้องไปไปไปซื้อละแต่คุณทยอยขายเพราะมันทำนิวไฮคุณทยอยขายมันไม่ได้บอกว่ามันจะลงมันยังขึ้นอยู่
ค่ะ ไม่ต้องซื้อเพราะว่าโอกาสจะลง ทยอยขาย ค่ะ กลุ่มแบงค์นะคะแล้วก็กลุ่มอื่นๆล่ะคะกลุ่มพลังงานเป็นยังไงคะยังไงต่อดีคะพลังงานตอนนี้
ใช่ กลุ่มพลังงานนะครับ พลังงานนี่ก็คือตัวปตทเนี่ยก็ขึ้นมาพร้อมๆกับเซตแหละ
ค่ะ ครอบครัวปตท.ต้องขายไหมคะเฉพาะปตท.ตัวเดียวตัวแม่
เฉพาะปตทตัวเดียว ก็เหมือนกันก็คือว่าไม่ซื้อละ
ไม่ซื้อแล้วนะคะปตท.
นะครับ นะครับขึ้นมาก็คือรอขายนะครับ
ค่ะ
แต่แต่ดีกว่ากลุ่มธนาคารนิดนึงก็คือสามารถทำ
ค่ะ
sideway ได้
ค่ะ
ทำ sideway ไม่ถึงว่าถูกตัดแล้วก็ตัดกับเครื่อง indicator ตัดขึ้นไปอีก
เหมือนรีรอว่าจะไปต่อไหมแบบนั้นหรือเปล่าคะ
ใช่ใช่ก็คืออาจจะมีมันมีสผมีบ้านปู
อย่างนี้ซื้อได้ไหมคะสำหรับ
พร้อมพร้อมที่จะขึ้นได้อยู่
ในเครือของ
สผผมว่าซื้อนะเพราะมันอยู่ข้างล่างผมผมเรียนนิดนึงว่าการที่หุ้นมัน
ค่ะ
volume น้อยแบบเนี้ย
ค่ะ
เวลาซื้อให้ซื้อหุ้นที่เป็นเชิงรับ
เชิงรับ
ซื้อข้างล่าง
ก็คือตั้งรับเลยไม่ต้องรีบเคาะอาจจะต่อรองราคานิดนึง
อ่าผมผมยกตัวอย่างเลยอย่าง
นะคะ
อ่า พี ที ที นะครับป
ค่ะ
นะ พี ที ที Global นะฮะ พีที
ค่ะ
จี ซี วันนี้เราแนะนำให้ซื้อตัวนี้นะครับ
วันนี้แนะนำเป็นหุ้นเด่นสำหรับวันนี้ด้วยหุ้น top pick วันนี้ก็คือตัวของ
เป็นหุ้นเด่นนะฮะ คือเมื่อกี้เราดู indicator เราจะเห็นเห็นไหมครับว่าแบงก์มันอยู่ข้างบนแต่นี่มันอยู่ข้างล่าง
พี ทีทีจีซีค่ะ ค่ะ
มันยังไม่มีสัญญาณซื้อหรอกครับแต่สัญญาณซื้อมันเกิดขึ้นละเล็กๆนะครับในในในระยะกลางเนี่ยมันก็เป็นเป็นยังลงอยู่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่ มันจะต้อง rebound นะครับโดย
ค่ะ
จี ซี เนี่ยมันมีกรอบมันอยู่ที่หกเมื่อเช้ามันลงไปพอดีเลย
ลงไปแล้วก็เหมือนมีแรงซื้อเข้ามาตอนนี้ก็เหลือง
อ่า หกสิบห้าห้าสิบเราเราเราเข้ามาดูที่สไลด์ที่เราแนะนำเลยดีกว่านะครับเราแนะนำก็คือเขียนที่เราส่งมาให้เนชั่นนะครับคือแนวรับเนี่ยหก
เหลืองๆแล้วนะคะ ค่ะ
หกสิบแปดบาทห้าสิบ
หกสิบแปดบาทห้าสิบ
เมื่อเช้าลงไปพอดีเลยเห็นไหมฮะ
ลงไปพอดีแล้วก็รับอยู่นะคะสำหรับตัวของพีทีจีซี
อ่ากรอบก็เป็นหกแปดห้าสิบกับเจ็ดสิบห้า
ค่ะ
แนวต้านก็จะเป็นเจ็ดสิบสามนะครับอันนี้ตรงตรงอ่าเจ็ดสิบสามเนี่ยนะครับ เขาบอกว่าให้ดึงซื้อกลับขึ้นมาเพื่อไม่หลุดหกแปด ห้าสิบเพราะนั้นการซื้อของของ พี ที จี ซี ต้องเกิดขึ้นไปแล้วที่หกแปด ห้าสิบ
ค่ะ
ต้องซื้อกลับขึ้นมาแล้วนะครับ
เพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าแนะนำให้ซื้อแต่ตอนนี้ราคา เจ็ดสิบ บาทซื้อได้ไหมคะ หรือว่าอาจต้องรอ
เอาเราเราเรา bid ซื้อก็ได้
bid ซื้อก็คือตั้งตั้งไว้อาจจะมีบางช่วงที่สวิงลงไป
bid ซื้อก็ได้หก อาจจะเป็น หกหกสิบแปดบาทเจ็ดสิบห้าก็ได้เจ็ดสิบคือคือลักษณะนี้ยังไม่ขึ้นแรงหรอกแต่มันขึ้นแหละมันจะไปแล้ว
ค่ะ ค่ะ อ่า
แนวต้านก็อยู่ที่เจ็ดสิบสามก่อนแล้วก็เจ็ดสิบห้า
แนวต้านเจ็ดสิบสาม นะคะ แนวรับก็ หกสิบแปดจุดห้า กับ หกสิบแปดจุดเจ็ดห้า
ใช่ใช่
นะคะก็คือบิดเอาไว้ก็ได้นะคะ
ใช่
แล้วก็ดูภาพตอนนี้คือหุ้นเด่นก็คือตัว
ใช่
พี ที จี ซี การ rebound รอบนี้แนวต้านน่าจะไปติดที่บริเวณแนวต้านใช่ไหมคะ
คือการเข้าไปไล่ซื้อหุ้นนะฮะอย่างกลุ่มธนาคารแล้วบอกว่าดีแล้วไปซื้อมันขึ้นมาเยอะแล้วเนี่ยอันนี้จะเสียเปรียบ
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับเพราะตลาดเนี่ยไม่ได้มีวอลุ่มวันละ สามหมื่นห้าพัน ล้าน สี่หมื่น ล้านเพราะนั้นเนี่ยเซ็ตมันวิ่งยาวๆไม่ได้หรอก
ค่ะ ค่ะ
นะครับเซ็ตมันจะขึ้นก็จริงแต่มันจะสลับตัวไปสลับตัวมาเพราะนั้นเราต้องซื้อตัวที่มันอยู่ที่ต่ำ
ค่ะ ค่ะ ตัวนี้ถือว่าต่ำ
นะครับ ซื้อใกล้จุด stop loss นะ
ใกล้จุด stop loss ก็คือบริเวณที่
หกสิบแปด stop loss
หก สิบแปดบาทจุด stop loss
เราซื้อแบบนี้นะครับเดี๋ยวมันจะขึ้นนะครับ
อ้าวจุด stop loss ถ้าเกิดเซ็ตปรับฐานแรงๆ แล้วมันหลุดก็ต้องอาจจะต้องถอยก่อนแต่ตอนแล้วดูภาพตอนนี้เจ็บไม่เยอะ
มันก็เจ็บมันก็เจ็บไม่เยอะ มันก็โดนไม่เยอะนะครับคือตลาดตลาดไม่มีเงินจะเป็นแบบนี้นะครับ
นะคะค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยว ค่ะ เดี๋ยวเราจะเริ่มทยอยเปิดสายนะ คุณผู้ชมก็ทยอยโทรเข้ามาสอบถามได้ เราจะเปิดกันสัก สองสาม สายนะคะ ทีนี้มาดูขออนุญาตดูในกลุ่มอื่นๆต่อ
กลุ่มอื่นๆที่ที่เป็นอยู่ข้างล่าง
ด้วยนะคะ
indicator อยู่ล่างก็เป็นปิโตรเคมี
ค่ะ ค่ะ
พอปิโตรเคมีก็จะมีพีที
อย่างเช่น
จี ซี นี่แหละนะครับอยู่ในปิโตรเคมีนะครับหรือว่าไอ
ค่ะ ค่ะ
วี แอล อะไรพวกนี้นะครับ
ไอวีแอล ดูยังไงต่อดีคะสำหรับตัวนี้
คือเราเราย้อนไปก่อนว่าเราแนะนำหุ้นนะครับตั้งแต่ก่อนสงกรานต์เนี่ยไว้เจ็ดตัวคราวนี้เราก็จะมาตามว่าหุ้นตัวไหนมันถึงเวลาซื้อ
ค่ะ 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 follow ถึงเวลาซื้อ
จี ซีเป็นตัวหนึ่งที่เราแนะนำนะเพราะตอนนี้เป็นซื้อละ
แนะนำซื้อได้ ค่ะ
นะครับแต่ตัวอื่นที่เรายังไม่ได้พูดถึงนะอย่าพึ่งนะครับ
อย่าพึ่งนะคะ
ที ที เอ พี เชีย เนี่ยเพิ่งเพิ่งหลุดลงมา
ค่ะ
อ่ะ พี เชีย ไม่หลุดแต่ ที ที เอ หลุดลงมาเรารอ
ค่ะ รอก่อนนะคะ
รอให้มันมีสัญญาณซื้อนะครับอย่างน้อยต้องมี
ค่ะ
indicator หนึ่งตัวนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ต้องมีต้องมีหนึ่งตัวนะครับ ที่บอกเราก่อนว่าตรงนี้ซื้อได้
ค่ะ
นะครับแต่จริงๆ ที ที เอ ลงมาตรงนี้ที่ต่ำแล้วแนวรับอยู่ที่ สิบแปดบาทแปดสิบกับสิบเก้า
สิบแปดบาทแปดสิบกับสิบเก้า ตอนนี้ราคาก็สิบเก้าบาทหกสิบนะ
อ่าแถวๆเนี้ยแถวๆเนี้ยนะครับแต่เวลาซื้อแล้วเนี่ยมันก็คือมันยังไม่ไปหรอก
มันยังไม่ไป อาจจะอาจจะ
มันไม่เหมือนจี ซี
รอนิดนึง
จี ซี เนี่ยมันมันเพื่อที่เพื่อที่จะไป
คือพร้อมไปเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะแนะนำกันที่ตัวของ พี ที ที จี ซี
อาจจะเราจะวนอยู่ในเจ็ดตัวที่เราแนะนำมาว่าไตรมาสสองเราจะตามหุ้นพวกเนี้ย
ค่ะ ค่ะ
นะครับผมผมยืนยันว่าถ้าเราอยู่ในหุ้นพวกนี้นะเราจะไม่เสียหาย
ค่ะ เราจะไม่เสียหาย แต่เราต้องเข้าสู่จังหวะนะคะ
เพราะมันมีมันมีพื้นฐานของ global เนี่ยมันมัน
ค่ะ
support อยู่
ค่ะ
นะครับ
ก็จับจังหวะเข้าให้ถูกติดตามในรายการ
ถูกใช่
Stop Loss ของเรา
อย่าไปไล่ซื้อเด็ดขาด
อย่าไล่ซื้อ
ซื้อตอนที่มันปรับฐานลงมานะครับ
ค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเราเริ่มทยอยเปิดสายนะคะ ตอนนี้มีสายเข้ามาแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ถามเลยค่ะ
อ่าถามเอเอสโซครับ
เอสโซซื้อไว้หรือยังคะ
ซื้อซื้อแล้วครับซื้อไว้เจ็ดเจ็ดเจ็ดบาทสิบครับ
ค่ะ ได้ค่ะ เดี๋ยวฟังคุณนิพนธ์ตอบนะคะ
จะจะไปถึงครับครับ
เอ เอสโซซื้อไว้ เจ็ด บาท ตอนนี้ หกบาทสิบห้า ก็
เอสโซเป็นกลุ่มโรงกลั่นนะครับผมคิดว่ามันถึงเวลาของเอสโซนะครับ
จาก ค่ะ ค่ะ
แต่เราอย่าไปคาดหวังเอสโซไกลเพราะเอสโซไม่ใช่หุ้นที่มีมีปัจจัยอะไรที่เด่นมากมาย
ค่ะ อืม
นะครับก็เป็นโรงกลั่นอันนั้นในในในตามเขาเรียกฤดูกาลของเขาเนี่ยโรงกลั่นมันจะมาช่วงประมาณพฤษภาที่มันจะขึ้นนะครับ
โรงกลั่นปีนี้ดูแล้วก็ ค่ะ
แนวต้านก็เป็นหกบาทห้าสิบนะครับแต่หุ้นพวกนี้เวลาบางทีเล่นเราก็คาดคาดการณ์ลำบากเหมือนกัน
ค่ะ อืม
นะครับ ตอนนี้ก็คือเอสโซได้ bottom ไปแล้วนะครับทำจุดต่ำสุดไปแล้วนะฮะแล้วก็อยู่ประมาณหกบาท
ค่ะ ค่ะ
นะครับกำลังฟอร์มตัวขึ้นนะครับแต่ทุกระยะเนี่ยของเอสโซเป็นแนวโน้มลงหมดเลย
ค่ะ เพราะฉะนั้น
ให้เราเราเข้าใจว่าเรากำลังเล่นกับมันอยู่ในหุ้นที่เป็นแนวโน้มลง
อย่างนี้
โดยที่ยังไม่มีสัญญาณเอสโซว่าจะเปลี่ยนเป็นแนวโน้มขึ้นเลยในระยะสั้นกลางยาวเราก็รู้ว่าเราเล่น
ค่ะ
rebound นะเพราะฉะนั้นแนวต้านก็จะอยู่ทุกแนวเลยนะครับ
ค่ะ
ทุกแนวของเอสโซก็คือหกบาทยี่สิบก็เป็นแนวต้านนะครับ
ค่ะ
หกบาทห้าสิบก็เป็นแนวต้านอย่าไปคาดหวังอะไรเยอะ
ค่ะ ค่ะ
นะครับแต่มันขึ้น
แสดงว่าก็อาจจะอึดอัดสักนิดนึง
ใช่ ปีดานแน่นอนฮะ
จำเป็นต้อง cut loss ไหมคะสำหรับตัวของ เอสโซ
ถ้าถ้าหลุดนะฮะหลุดหลุดหกบาทก็คือ stop loss
ค่ะ หกบาทก็คือ stop loss
เผื่อไว้นิดนึงก็ได้ครับหุ้นพวกนี้มันชอบทำหลุดแล้วมันไม่หลุดหรอกมันก็วิ่งขึ้นนะครับแต่ผมคิดว่ามันทำไปแล้วนะ
ค่ะ ค่ะ อืม
มันหลอกมันหลอกไปทิ้งแล้วนะครับ
ค่ะ
ให้เรารู้ว่ามันยังไม่มีแนวโน้มที่จะวิ่งขึ้นยาวๆนะครับเราต้องทำอะไรกับมันครับ
ค่ะ ค่ะ ก็ชัดเจนนะคะสำหรับตัวของ เอสโซ ก็ดูยังจะอาจจะยังอึดอัดอยู่นะคะ ทีนี้หุ้น เจ็ด ตัวที่คุณนิพนธ์แนะนำจัดพอร์ตในช่วงสงกรานต์ตัวนี้ถ้าดู พี ที จี ซี สัญญาณซื้อได้นะคะและตัวอื่นๆค่ะ
ใช่สัญญาณซื้อตอนนี้ก็ก็ขึ้นแล้วนี่ฮะเจ็ดสิบเจ็ดสิบสองสลึงแล้ว
เจ็ดสิบ บาท ยี่สิบห้าสตางค์นะคะ
เป็นเป็นซื้อสะสมแล้วดูที่เจ็ดสิบสามช็อตหนึ่งนะครับ
ค่ะ
แล้วก็คือคือกลุ่มเนี้ยมันจะมีมันมันเป็นกลยุทธ์อย่างหนึ่งคือว่าถ้ามันประกาศกำไรต่ำเมื่อไหร่นะ
ค่ะ
นั่นคือ bottom ให้ซื้อ
ค่ะ
นะครับ แล้วพอมันขึ้นไปพอมันประกาศกำไรสูงให้ขาย
ให้ขาย อย่า อย่าไปซื้อตอนที่เขาประกาศสูงนะคะ
ใช่ ใช่ แล้วอย่าไปคาดหวังนะคือ consensus อาจจะให้ราคาไว้แปดเก้านะครับ
อย่างนั้นอาจจะเข้าจังหวะผิดได้ ค่ะ ค่ะ
อย่าไปคาดหวังว่าช่วงนี้มันจะวิ่งยาวๆผมว่าถ้ามันจะขึ้นต้องเป็นปีหน้า
ค่ะ ค่ะ
ไม่ใช่ปีนี้นะครับ
ค่ะ ทีนี้มาขออนุญาตดูในกลุ่มของเดินเรือสักนิดหนึ่งนะไม่ว่าจะเป็น
ครับ
พี ซี เอส หรือว่าตัวของ ที ที เอ อย่าง ที ที เอ เองเมื่อสักครู่ก็บอกว่าแนวรับเนี่ย ก็ถือว่าอยู่ที่ประมาณ สิบแปด บาทกว่าใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะ ตัว ทีทีเอ
ค่าระวางเรืออ่อนลงนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ทำทำโลแต่ต้องเข้าใจว่าค่าระวางเรือที่มันอ่อนลงเนี่ยมันเวทน้ำหนักโดยเรือขนาดใหญ่
ค่ะ
ซึ่งไม่ใช่เรือของ
ค่ะ
ที ที เอ กับ พี ซี เอส
แต่ แต่ทั้งสองตัวนี้ก็ลงไปตามข่าว
นะครับ มันต้องลงตามปัจจัยทางด้านจิตวิทยาอยู่แล้วนะครับคือตอนนี้มันบอกว่ามันลงมาแต่ยังไม่ใช่เวลาซื้อ
ค่ะ แสดงว่าจริงๆแล้วถ้าเกิดค่าระวางเรือของเรือใหญ่เนี่ยลงจริงๆแต่เรือขนาดเล็กไม่ลงจริงๆแล้วคือการปรับลงของตัวทั้ง
มันไม่ได้ลง นะฮะ
ที ที เอ กับ พี ซี เอส ก็ถือว่าเป็นโอกาสหรือเปล่าคะ
เนื่องจากว่าอย่าลืมว่า พี ซี เอส นี่ขึ้นมา เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ จากจากช่วงที่เซ็ตอยู่
อืม
หนึ่งพันสองร้อย นะฮะ
ค่ะ
ที ที เอ ก็ขึ้นมาจาก สิบห้า บาทนะ
ค่ะ
ขึ้นมา ยี่สิบสองบาทห้าสิบ ก็ขึ้นมาเยอะนะเพราะฉะนั้นการปรับฐาน
ค่ะ
ในระหว่างครึ่งทางนะครับอย่าง
ค่ะ
ที ที เอ ลงไป สิบเก้า บาท สิบแปดบาทแปดสิบ ก็เป็นเรื่องธรรมดา
โอกาสจะลงอีกก็ก็พอจะ
นะครับ พีเชียจะลงไป ยี่สิบห้า ก็ถือว่าธรรมดา
ค่ะ ค่ะ
นะครับแต่จังหวะของ พีเชียกับ ที เอ ตัวนี้ยังไม่ใช่จังหวะซื้อ
ยังไม่ใช่จังหวะซื้อนะคะ
เพราะ indicator ยังชี้ลงหมดเลย
ค่ะ
นะครับยังชี้ลงยังบอกว่ายังลงยังลงอยู่นะ
ค่ะ
นะครับแล้วก็สัญญาณในระยะกลางมันบอกว่าอ่ามันมันยังมันยังปรับฐานไม่เสร็จ
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
แต่มันคงไม่ได้ลงถล่มทลาย
ทีนี้ ค่ะ
นะครับ
มาดูของตัว ไอ วี แอล บ้างกับราคาถ่านหิน
ไอ วี แอล นี่เขาต้องดูดูนิดนึงยังดูดีอยู่แต่แต่ยังยังเรารอสัญญาณซื้อของมันนะครับ
ก็ไม่ได้มีโลใช่ไหมคะ ค่ะ
มันอ่ามันก็ใกล้แล้วนะ
ค่ะ
ใกล้ที่จะซื้อแล้วแต่เรารอให้ให้มันสั่งก่อนดีกว่านะครับมันยังไม่สั่งนะฮะ
ค่ะ
นะครับวอลุ่มยังไม่สั่งซื้อเลยนะครับก็ยังยืนต่อไป
ค่ะ
นะครับต่อไปบ้านปูนะฮะผมว่าตัวนี้นะครับอาจจะเป็นตัวที่อ่า
บ้านปู อาจจะตาม พี ที จี ซี หรือเปล่าคะ
อ่าอาจจะตามอาจจะตามนะฮะดูจากทางเทคนิคทางเทคนิคแล้วบ้านปูเนี่ยนะครับก็น่าจะเป็นเป็นทางที่กำลังจะกำลังจะขึ้น
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
น่า น่าจะกำลังจะขึ้นใช่ไหมสำหรับ
เพราะราคาถ่านหิน break high ไปแล้วเจ็ดสิบสี่บาทเจ็ดสิบห้านะฮะ
ค่ะ ทีนี้กลยุทธ์สำหรับตัวของบ้านปูเองนี่ต้องยังไงดีคะ
เจ็ดสิบสี่เหรียญนะฮะ ซื้อสะสมฮะ
ซื้อสะสม
ซื้อสะสม
นะคะ ซื้อสะสมราคาบริเวณ
บริเวณเนี้ยนะครับยี่สิบเจ็ดบาทประมาณบริเวณเนี้ยนะฮะ
ค่ะ สามารถที่จะซื้อสะสมได้ ขออนุญาตย้อนกลับมาที่ตัวของปตท.ตัวแม่สักนิดนึงนะคะ
ครับ
พี ที ตัวนี้
ก็มีอยู่รอถือรอขายผ่านสามร้อยสิบไปก็แถวแถวนี้น่าน่าจะผ่านลำบากพอสมควรนะครับ
ค่ะ
ที่ราคาสามร้อยสิบสองบาทนะฮะ
ค่ะ
ถ้าผ่านไปได้ก็เซ็ตทะลุปูโป่งนะฮะ
อืม
นะครับ
ดูภาพ
ก็น่าจะน่าจะผ่านยากพอสมควรนะฮะคือผมคิดว่าถ้ามันเลยหนึ่งร้อยสิบสองขึ้นไปเนี่ยเป็นเราเราเล่นทางขายดีกว่า
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ส่วนกลุ่มแบงก์ก็รอขายเช่นกัน
รอขายฮะ
ค่ะ ดูภาพเซตตอนนี้แล้วฟันโฟต่างชาตินี่คุณนิพนธ์มอนิเตอร์แล้วเป็นยังไงบ้างคะ
เขาเข้ามาอยู่แต่เขาเลือกตัวเขาเลือกปตท.
เลือกตัวใช่ไหมคะ
ปตท.สผ. ที จี ซี นะครับ บี บี แอล เค-Bank เอส ซี บี นะครับ
ค่ะ
Advance เล่นไม่กี่ตัว
ค่ะ
อินทัช
ดูภาพของเซตตอนนี้ก็น่าจะมีโอกาสขยับขึ้นไปต่อ ถ้าดูของฟิวเจอร์เองอะคะเป็นยังไง
มันก็ไปแบบคนคนไม่มีแรงนะครับ
ค่ะ
ส่วนฟิวเจอร์เนี่ยก็คือจะเป็นแนวต้านอยู่ที่เก้าสี่แปด
ค่ะ
นะครับแนวรับก็จะเป็นเก้าสามสามนะฮะ
ค่ะ
แถวนั้นนะครับ
ก็ยังคงสามารถที่จะ
ยังเป็นย่อ long อยู่นะครับส่วนใครถ้าใครเล่นเป็นอาจจะมันวิ่งแรงๆไปเก้าห้าศูนย์อาจจะเป็น
ลองได้อยู่
short ก็ได้
อ๋อ ก็คือต้อง
นะครับ
ต้องมองว่าโอกาสของการขึ้นเนี่ยก็จะมีจำกัดเหมือนกัน
อ่าใช่
ตอนนี้ที่ใครถือสถานะ long อยู่ก็รอไปขายที่บริเวณอาจจะไปปิด
ใช่
short ที่บริเวณนั้น
ใช่เล่นสั้นก็ได้นะ
เล่นสั้นก็ได้
ย่อลงมาก็ long ขึ้นไปก็ short close
แต่ในยังให้น้ำหนักของการเปิดสถานะ long อยู่นะคะ
เป็น long เป็น long อยู่ นะเป็น long ด้วยจำนวนสัญญาที่น้อยลงละ
แล้วจะต้องปิดเมื่อ
ปิดเมื่อ
ไม่ผ่านบริเวณไหนคะ
คือฟิวเจอร์เนี่ยมันมันพูดลำบากมากเลยนะฮะมันต้องมันต้องมีความรู้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
มันต้องมีความรู้ต้องเรียนถ้าถ้ายังไม่มีความรู้นะครับอย่าพึ่งไปยุ่งกับฟิวเจอร์
ค่ะ ค่ะ อ่า
นะครับต้องเรียนก่อน
เห็นตอนนี้เขาจะมีสัญญาขนาดเล็กด้วยนะคะ
นะฮะ
เตรียมที่จะออกนี่
อ๋อไม่มีผลอะไรเท่ากัน
ค่ะ
นะถึงน่ากลัวก็คือเวลาย่อยจะเข้ามาอันเนี้ยฟิวเจอร์เป็นตัวถ้าไม่เป็นแล้วมันทำลายล้างเงินเราเร็วมากนะครับต้องต้องเรียนก่อนนะครับยืนยันว่าต้องเรียนก่อน
ค่ะ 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 ค่ะอย่างเรียนกับคุณนิพนธ์ก็ได้ด้วยเช่นกันใช่ไหมคะ
นะครับฟังไม่ได้ อ่าได้ครับ
ค่ะ สุดท้ายค่ะคุณนิพนธ์คะอยากจะให้คุณนิพนธ์แนะนำนักลงทุนนะคะ ปรับกลยุทธ์ในช่วงนี้ด้วยค่ะ
ผมว่าไม่ใช่เวลาซื้อหุ้น นะครับเป็นเวลาของการที่เทรดเทรดหุ้นนะฮะแล้วอย่าไปคิดว่าหุ้นจะลงแรง
ค่ะ ค่ะ
นะครับอาจจะเป็น
อืม
พันสาม พันห้า อะไรทำนองนี้นะครับหรือจะ พันสองร้อยห้าสิบ แล้วแต่ข่าวที่มากระทบ
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
อย่างนี้ medium term กับ long term สามารถที่จะโฮหุ้นต่อไปได้ถือต่อ
มันต้องเทรดไป
ได้ไหมคะ ต้องเทรดใช่ไหมคะ
เพจเป็นตัววนรอบไปนะฮะและการซื้อหุ้นลงทุนจริงๆน่าจะเกิดในเดือนพฤศจิกา
ค่ะ โอกาสจะลงใช่ไหมคะเซ็ต
เพื่อรอรอที่ลงอยู่แล้วนะฮะแต่แถวปลายปีลงอยู่แล้วแล้วก็ไปไปรอขายปีหน้า
ค่ะ โอ
ที่จะเป็นอีกร้อบใหญ่ๆอีกรอบหนึ่งรอบสุดท้ายนะฮะ
ค่ะ
หลังจากนั้นเซ็ตจะลงแรงมาก
ค่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราก็
นะครับ อันนี้เราคาดการณ์ไปตาม step
คาดการณ์ไปตาม step นะคะ
แต่ตามวิชาการลงทุน
แล้วก็ต้องดูปัจจัยด้วยนะคะ
นะครับ
ดูกราฟประกอบด้วย
เป็นไปตามปัจจัยอยู่แล้ว
เป็นไปตามปัจจัยเพราะฉะนั้นก็เราจะมารีวิวกันทุกสัปดาห์
นะครับ การขึ้นลงของ ตราสารทุกชนิดเนี่ยเป็นไปตามปัจจัย
ค่ะ ค่ะ
เพียงแต่ว่าเราเอามาใช้ถูกจังหวะเวลาหรือเปล่าใช้เป็นไหม
ค่ะ ค่ะ
อันนี้อันนี้ต้องเรียน
ค่ะ
นะครับที่ที่ศูนย์ก็สอนฟรีอยู่แล้ว
ก็ต้องเรียน คิว ไอ คิว พี ติดต่อได้หรือเข้าไปดูใน Facebook ของคุณนิพนธ์ก็ได้นะคะ
ใช่ ใช่
ศูนย์การเรียนรู้
ได้ครับ
คิว ไอ คิว พี นะคะ ก็ชัดเจนสำหรับกระบวนการของการวิเคราะห์หุ้นในวันนี้นะคะ มองโอกาสผ่านระดับ หนึ่งพันสี่ร้อย จุดมีสูงนะคะ แล้วก็ถ้าหากว่าผ่าน หนึ่งพันสี่ร้อย ก็ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ ก็มีเหมือนกันนะคะ แล้วก็ถ้าหากว่าขึ้นรอบนี้อาจจะเป็นรอบสุดท้ายของรอบนี้ก็ได้นะคะที่คุณนิพนธ์บอก และถ้าหากว่าลงไปจริงๆ
ขึ้นลำนี้จะปรับฐานใหญ่
ปรับฐานใหญ่ก็ต้องดูว่าหลุด
นะฮะ
หนึ่งสามห้าศูนย์ไหม
แล้วขึ้นอีกครั้งหนึ่งเนี่ยอีกครั้งมิถุนาอันนี้ลงจริง
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้น
แต่ตอนนี้อย่าไปกลัวมันเขาเล่นกันถึงวันสุดท้ายอ่ะเขาเล่นถึงสามสิบมิถุนาไม่ต้องไปกลัวหรอก
ค่ะ นาทีสุดท้ายก็ลงทุนได้
อีกนานเลยเขาเล่นถึงนาทีสุดท้ายตลาดหุ้นนะ
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ ก็เป็นคำแนะนำดีๆจากคุณนิพนธ์นะคะ ยังไงคุณผู้ชมเดี๋ยวสามารถที่จะไปติดตามฟังย้อนหลังได้ที่ Facebook Stop Loss นะคะ หรือว่าที่ศูนย์การเรียนรู้ คิว ไอ คิว พี ก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ วันนี้ต้องขอขอบพระคุณคุณนิพนธ์สุวรรณประสิทธิ์ค่ะ กรรมการผู้จัดการสายงาน คิว ไอ คิว พี จากบริษัทหลักทรัพย์ไอราค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีครับ
คุณผู้ชมคะหมดเวลาของรายการ Stop Loss แล้วนะคะ แต่ว่าอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะคะ เดี๋ยวช่วงเวลาสักบ่ายสองโมง เราจะกลับมาทบทวนทำการบ้านพร้อมกำหนดกลยุทธ์ไปพร้อมๆกันที่นี่ที่เดียว Nation ที วี ที่จะเป็นเพื่อนให้กับนักลงทุนนะคะ ช่วงนี้ THANAWAN PANTHACHOT คุณนิพนธ์และทีมงานลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ